สายลมเย็นพัดมา เป็นกลิ่นสนผสมกลิ่นดินชื้น ถนนคดเคี้ยวคู่กับแนวต้นไม้สูงตระหง่าน ผมนั่งรถช้าๆ ไปตามเส้นทางที่แทบไม่มีใครพลุกพล่าน เสียงยางบดกับถนนกับเสียงเครื่องยนต์ กลายเป็นเพลงบรรเลงของการเดินทาง แสงแดดยามเช้าส่องผ่านกิ่งสนเป็นริ้วๆ บนหน้ารถ ทำให้ทุกภาพที่เห็นเป็นเหมือนจังหวะของชีวิต บางช่วงหมอกบางโอบกอดภูเขาไว้เหมือนผ้าคลุมบางๆ ผมหันหน้าออกไปทางหน้าต่าง สูดลมหายใจลึกๆ แล้วรู้สึกเบาลง ระหว่างทางมีจุดชมวิวเล็กๆ ให้หยุดจอด ผมลงไปยืนนิ่งๆ จับแก้วชาร้อนในมือ รู้สึกถึงความเงียบที่อ่อนโยน การนั่งรถเล่นแบบนี้ไม่ได้เป็นแค่การย้ายจากจุด A ไปยังจุด B แต่มันคือการให้เวลากับตัวเอง ได้มอง ได้คิด และได้พบกับช่วงเวลาที่ไม่รีบร้อน ถ้าคุณกำลังมองหาที่หัวใจได้พัก ลองขึ้นรถแล้วมาป่าสนดูสักครั้งนะครับ